ขอบคุณนะครับ <laughs> หญ้า ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ แม่แอนนะครับ จากช่องน้องมากมีนะครับ มอบหญ้า ซื้อหญ้าให้โมเม ด้วยความรักความเมตตานะครับ ขอบพระคุณนะครับ นี่ครับ เม รอหน่อยเมเอ้ย <laughs> เม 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 เอาหญ้าไหม เมจ๋า เม โอ้ หนูถือแล้วบ่ อ่ะ อันนี้ให้แม่หนู จะไปทำงานนะครับ จะไปทำหน้าที่นะครับ สองสาวนี้ เม เอาให้แม่หนู อ่ะ นี่ แซ่บ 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 ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ